วันนี้เราจะมาซักคราบเหลืองเก่าเก็บจากตู้ผ้ากันนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ เหลืองเป็นจุดๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทำผ้าให้เปียกจะได้เห็นชัด เห็นไหมคะ เหลืองเป็นจ้ำๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นจุดๆจ้ำๆ ที่กระเป๋า ทั้งตัวเลยนะคะ ลูกค้า สีก็ไม่ขาวเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเล ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเล1ส่วนได้เลยนะคะ เพราะเป็นผ้าขาว ใส่ผ่านน้ำตีน้ำยาเข้ากันกับน้ำนะคะ น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ แล้วเราก็แช่กางเกงทิ้งไว้อย่างนี้ แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ลูกค้า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราบเหลืองพวกนี้จะหลุดออกไหม พอหลุดออกแล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลยนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบเหลืองเก่าเก็บนะคะ ที่ผ้ามีรอยจุดๆจ้ำๆนะคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ที่กระเป๋า เห็นไหมคะ ที่กางเกง ไม่เหลือเลยนะคะ ลูกค้าหลุดออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ คราบเหลืองเก่าเก็บคราบสีหมองๆคราบเหมือนคราบสนิมจุดๆนะคะ ลูกค้าก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ คู่เก่ง น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ